เปิดภาพในอดีตแหม่มคัทลียาเจ้าของฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแหม่มคัทลียาแม็กอินทอชน้องสาวของวิลลี่แม็กอินทอชปัจจุบันทางด้านแหม่มคัทลียาแต่งงานสามีบีบีสงกรานต์กระจ่างเนตรและมีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคนได้แก่น้องแม็กน้องคินและน้องเนตซี่ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแหม่มคัทลียาเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุสิบห้าปีจากการถ่ายแบบนิตยสารจากนั้นมีทั้งผลงานถ่ายแบบเดินแบบและโฆษณาตามมาจนกระทั่งได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกที่โด่งดังจากละครเรื่องเพื่อเธอและฟ้าจรดทรายและด้วยผลงานต่างๆจึงทำให้แหม่มนั้นได้รับฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงด้วยความสวยสง่าบุคลิกที่โดดเด่นและทางด้านเพจ Best of Cattleya ได้ออกมาโพสต์คลิปในอดีตของแหม่มคัทลียาให้ได้ชมกันซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าตาสวยมากซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าสวยมากสวยจริงธรรมชาติมากๆสุดในรุ่นคือคนนี้สวยจริงเคยเจอตัวจริงแล้วถึงได้ชื่อว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง